สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ วันนี้พฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยสัญญาณขัดข้องนะคะไม่เป็นไรเรากลับมาออกอากาศกันใหม่นะคะ
ครับ อืม
มาเริ่มต้นข่าวกันใหม่ก็แล้วกัน
ครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสำคัญของชาวไทยทั้งประเทศนะครับเป็นวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีบรรยากาศกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเมื่อวานนี้มาให้ติดตามกัน
หลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็รวมถึงกิจกรรมวันแม่หลายท่านเนี่ยยังมีคุณแม่อยู่
อืม ครับ ครับ
ยังได้ดูแลคุณแม่ถือเป็นบุญสูงสุดของชีวิต แต่บางท่านที่คุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีไปทำบุญ แล้วก็บอกว่าจะระลึกถึงพระคุณหรือคำสอนของคุณแม่
ครับ
เราแสดงออกถึงความรักแม่ทั้งแม่ของพวกเราเอง และแม่ของแผ่นดิน เมื่อวานถือเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุข
ครับ อืม
ก็คุยกับคุณโก้นะก่อนเข้ารายการว่ามันก็มีสิ่งที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นมันต่อเนื่องกัน
ครับ ใช่ๆ
แม้ว่าเมื่อวานนี้จะไม่ได้มีการชุมนุมเป็นกิจลักษณะ แต่ว่าในพื้นที่ในโลกโซเชียลเนี่ย หลายคนเห็นแล้วก็ห่อเหี่ยวก็ไม่สบายใจเลยใช้คำนี้เลย
ผมเห็นแล้วผมก็สงสัยว่าชีวิตของคนพวกนี้เขามีความสุขบ้างไหมอะ
อาจจะห่างหายจากธรรมะนะคุณโก้
อืม
กตัญญูความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี แต่คนสมัยนี้ก็ตั้งคำถามกับคำว่าคนดี
ครับ
อะไรคือคำจำกัดความของคำว่าคนดี
อืม ครับ
จนบางทีเราก็คิดนะคุณโก้ว่าเอ๊ะหรือเรากับเขาอยู่คนละมิติกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ต้องหาจุดกึ่งกลางที่เราไม่ต้องคิดเหมือนกันทุกอย่างแต่จะทำยังไงให้เราเดินไปด้วยกันได้
ครับ อืม ครับ
ข้ามผ่านช่องว่างระหว่างวัยที่มันมีมีแกปตรงนี้อยู่ได้อะคุณ
สิ่งสำคัญคือการคุยกันด้วยเหตุผลนะครับแต่ปัญหาตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหลายคนไม่พร้อมที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผล
ถูกค่ะ
และพร้อมที่จะใส่กันตลอดเวลานะครับ
ต้องมีบางฝ่ายเย็น
และการคุยกันด้วยเหตุผลก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแล้วก็หลักกฎหมายที่ถูกต้อง
ข้อเท็จจริง ถูกค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีแถลงการณ์ของคณาจารย์อย่างน้อยตัวเลขตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ คนสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มธรรมศาสตร์จะไม่ทน
อือฮึ ค่ะ
ที่ออกแถลงการณ์เรียกร้องไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์ สิบ ข้อ
ค่ะ
ซึ่งแถลงการณ์เรียกร้องเหล่านั้น กลุ่มคณาจารย์เหล่านี้อ้างว่าเป็นแถลงการณ์ที่สามารถพูดคุยกันได้
อืม
เป็นการเสนอแนะทางออกข้อเสนอแนะต่อความคงอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยตามหลักวิชาการ
ค่ะ
แต่หลายคนบอกว่าไม่ใช่
คือเชื่อตามแถลงการทุกอย่างเชื่อตามแถลงการทุกอย่างว่านี่เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันได้
อ่า
เป็นข้อเรียกร้องโดยตรง เป็นสิทธิที่สามารถเรียกร้องกันได้
ครับ แต่ก็อย่างที่บอกไป เดี๋ยวพาไปดูข้อเขียนของดอกเตอร์นิวเขียนใน Facebook เมื่อวานนี้
ค่ะ
ตั้งคำถามกลับไปยังแถลงการณ์ สิบ ข้อ ว่า เจ็ด ใน สิบ เนี่ยทำไมมีที่มาจากคนที่ไม่เอาสถาบันอย่างชัดเจน
อือฮึ
แล้วทำไมพอไปเปรียบเทียบกับนานาอารยประเทศอย่างที่อังกฤษอย่างที่นอร์เวย์ ซึ่งก็เป็นประเทศประชาธิปไตยที่หลายคนยกย่อง
ค่ะ
เขาก็มีเรื่องของกฎหมายที่จะดูแลประมุขของเขา
อืม
เขาก็มีเรื่องของกฎหมายที่รองรับคณะทำงานที่ทำงานให้กับกษัตริย์ของเขา
ค่ะ
แล้วแถลงการบ้านเราคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็ทำความหนักใจให้เราไม่แพ้กันก็คือหน่วยงานที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมซะเองเนี่ยที่มีปัญหาก็คือ
อืม
เอ่อองค์กรอัยการนะคะสำหรับจดหมายลาออกของคุณเนตรนาคสุขอย่างที่บอกไปก็คือคุณอรรถพลใหญ่สว่างบอกว่ายังไงก็ต้องระงับไว้ก่อนยังไม่มีผลใดๆนะคะเพราะว่ายังมีประเด็นเรื่องของคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาประเด็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นข้อสังเกตการใช้ดุลพินิจของคุณเนตรนาคสุขที่เป็นคนสั่งเซ็นไม่ส่งฟ้องแล้วก็รวมถึงการทำงานในขั้นตอนต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งขออภัยใบลาออกเนี่ยยังไม่มีผลแล้วเดี๋ยวจะพาไปย้อนดูกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาจับประเด็นมาได้ในยุคของอัยการสูงสุดคุณวงศกุลเนี่ยมีคดีใดบ้างที่ไม่อุทธรณ์และไม่ส่งฟ้องแล้วก็เป็นข้อคาใจของสังคมอันนี้ต้องให้เครดิตกรุงเทพธุรกิจทำข้อมูลเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ รวมไปถึงเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่เมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับ ซึ่งในหลวงก็ทรงมีพระราชดำรัสให้ครม.ปฏิบัติตามคำปฏิญาณแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง รวมไปถึงเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของเอ่อวันนี้ที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการคลายล็อกแบบเต็มรูปแบบ ก็เปิดเรียนกันไม่ต้องเว้นระยะห่าง ไม่ต้องเขาเรียกอะไร
ค่ะ
ไม่ต้องสลับวันกันมาเรียนแล้วเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางตามขนส่งสาธารณะต่างๆ
อ่า ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ต้องจะไม่ต้องเว้นที่นั่งแล้วเนาะ
เขาไม่ได้เว้นมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสิงหาคมตั้งแต่
อืม อืม
ช่วงที่ผ่อนคลายระยะที่หกแล้วก็รวมถึงเขาจะให้การแข่งขันกีฬาเนี่ยมีคนเข้าไปชมได้แล้ว
ครับ ครับ
คอนเสิร์ตต่างๆจัดเต็มรูปแบบได้แล้วแต่ก็มีข้อน่าห่วงนะคุณโก้ในขณะที่แบบทุกอย่างกำลังจะเปิดเพื่อจะให้เรากลับไปใช้วิถีชีวิตเดิมภายใต้
ครับ อืม
New Normal ได้ กาดเริ่มตกมากขึ้นคนเริ่มไม่ใส่หน้ากากอนามัยมากขึ้น
ครับ
ไม่ต้องถามใครถามตัวคุณเองก่อนทุกวันนี้นะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เราจะเริ่มประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันที่ภาพที่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในวันนี้นะครับ หลายคนเห็นแล้วก็สร้างความตื้นตันใจปลื้มปิตินะครับ เป็นภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกในโอกาสที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องรับรองชั้น ยี่สิบเก้า อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานช่วงหัวค่ำครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ เมื่อวานนี้พระสงฆ์นิกรที่ไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วทั้งบริเวณครับ
แล้วที่สำคัญคือพระสงฆ์นิกรเนี่ยได้นั่งแล้วก็ได้ชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ ทั้งประชาชนที่ไปรอรับเสด็จเนี่ยสวมเสื้อสีฟ้าถือพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์ไว้แนบอกแล้วก็อย่างที่คุณโก้บอกไปตลาดตลอดเส้นทางที่ล้นเกล้าทั้งสี่พระองค์เสด็จผ่านเนี่ยบางคนหลั่งน้ำตานะคะเพราะว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าจริงๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าตั้งแต่ช่วงงานพระศพของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นพระเมตตา
ครับ ครับ อืม
ที่พระองค์ท่านเนี่ย มีพระบรมราชานุญาตเนี่ยให้ประชาชนสามารถไปนั่งติดขอบพระบรมมหาราชวังได้เลยคุณโก้
ครับ
ดิฉันเนี่ยได้โชคดีได้เข้าไปแล้วไปนั่งอยู่ตรงฝั่ง นั่งอยู่ตรงฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณได้อยู่แค่นี้คุณจะไม่เห็นได้ไม่เป็นไรขอให้ได้เข้าไป
อา ครับ
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่บอกว่าคือด้วยความประชาชนไปเยอะพระองค์ท่านบอกไม่เป็นไรคือเรื่องการถวายการรักษาความปลอดภัยคือต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่พระองค์ท่านบอกเลยว่าเปิดให้ประชาชนเข้ามาได้มากที่สุดเท่าที่จะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นภาพหลายๆภาพที่ประชาชนเนี่ยมีโอกาสได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยคุณโก้เวลาพระองค์เสด็จผ่านเนี่ยพระบรมวงศานุวงศ์ในหลวงพระราชินีเนี่ยเราจะต้องก้มหมอบกราบและไหว้
ครับ
พระองค์ท่านอนุญาตบอกว่าถ่ายภาพได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือว่าอย่าใช้แฟลช
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงบอกว่าพระองค์ท่านเสด็จผ่านไหว้สิแต่ก็มีคุณลุงคุณป้าหรือคนที่ไปเข้าเฝ้าบอกอยากเห็นอยากเก็บภาพความประทับใจเอาไว้อะคือ
ครับ
กราบไหว้อยู่แล้วแล้วก็ขอบันทึกภาพเอาไว้เพื่อความประทับใจสักนิดนึง
ครับ อืม ครับ
นะ
ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยาครับเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและภริยาประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญพร้อมภริยาประธานวุฒิสภาคณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารตำรวจพลเรือนและภาคประชาชนเข้าร่วมในพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีและภริยาเดินทางไปถึงท้องสนามหลวงได้เดินขึ้นสู่เวทีประจำจุดยืนจากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนายกรัฐมนตรีวางพุ่มทองพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะแล้วจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระฉายาลักษณ์จบแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วนายกรัฐมนตรีและภริยารับมอบโคมเทียนร่วมร้องเพลงสดุดีพระแม่เจ้าพร้อมผู้เข้าร่วมพิธีและประชาชนทั้งในบริเวณท้องสนามหลวงและทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรจบแล้วกล่าวนำทรงพระเจริญสามครั้งประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องจากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาชมการแสดงอากาศยานไร้คนขับแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติเสร็จสิ้นภารกิจจึงเดินทางกลับครับ
ค่ะ มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยคุณโก้คิดว่าอีกไม่ถึง ไม่อยากให้ สองถึงสาม วันเลยอะน่าจะทะลุ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ล้านคน เพราะว่าล่าสุดตัวเลขจาก Worldometer เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก รายนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกณขณะนี้เนี่ย
ครับ
เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ รายด้วยกันนะคะ อันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐอเมริกา ยอดตัวเลขของผู้ที่ป่วยอเมริกาอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ ราย วันเดียวป่วยมา ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสาม รายเลยนะคะ อันดับสอง บราซิล บราซิลเนี่ยผู้ติดเชื้อรายวันสูงกว่าอเมริกาค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันแปดสิบเอ็ด รายด้วยกัน ยอดรวมสะสมผู้ติดเชื้อที่บราซิลอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย แต่ที่มากที่สุดต้องยกให้อินเดียค่ะ อินเดียผู้ติดเชื้อวันเดียวอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก หกสิบหก รายนะคะ ผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ แล้วก็รองลงมาก็คือรัสเซีย ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีก็ตามนะ
ครับ
ว่ารัสเซียเนี่ย เอ่อ คิดค้นวัคซีนแล้วก็เตรียมจะเอามาใช้ให้กับประชาชนทั่วไปได้
อืม
จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสอง รายนะคะ อันดับห้า เซาท์แอฟริกาอยู่ที่ <coughs> สองพันแปดร้อยสิบ ราย แล้วก็อันดับหก เม็กซิโกนั้นอยู่ที่ หกพันหกร้อยแปดสิบหก รายค่ะ เปรูยังไม่ส่งผู้ติดเชื้อเข้ามา แต่ว่าอีกหนึ่งประเทศที่ผู้ติดเชื้อเป็นหมื่นก็คือที่โคลัมเบียค่ะ อันดับแปด หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก หกสิบหก รายนะคะ รวมถึงนอกจากนี้ เอ่อ ถ้าเป็นที่อิหร่านก็ถือว่าทิศทางดีขึ้นนะ อิหร่านเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบ รายอยู่อันดับ สิบเอ็ด ยู เค ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันดับ สิบสอง ผู้ติดเชื้อวันเดียว หนึ่งพันเก้า รายค่ะ
ครับประเทศอื่นๆที่น่าสนใจนะครับฟิลิปปินส์อันดับ
อืม
ยี่สิบสอง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รายภายในวันเดียวยังกดไม่ลงนะครับอินโดนีเซียอันดับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง รายนะครับ ผมไล่เรียงลงมาสิงคโปร์อันดับ สี่สิบสี่ เมื่อวานน้อยนะครับสิงคโปร์พบเพิ่ม
ค่ะ
สี่สิบสอง รายเท่านั้นญี่ปุ่นอันดับ สี่สิบเจ็ด วันเดียว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง รายญี่ปุ่นยังคงมีผู้ติดเชื้อหลักพันตอนนี้ยอดรวมทะลุ ห้าหมื่น ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ออสเตรเลียอันดับ หกสิบเก้า นะครับเพิ่มมา สี่ร้อยสิบสี่ รายตั้งแต่มีการแพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อรายวัน สามถึงสี่ร้อย คนอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับ เจ็ดสิบเจ็ด เกาหลีใต้เมื่อวานเพิ่มมา ห้าสิบสี่ รายด้วยกันนะครับมาเลเซียอันดับ แปดสิบห้า เพิ่มมา สิบเอ็ด รายครับ
ฮ่องกงก็น่าสนใจนะคุณโก้ ตอนแรกเนี่ยตามท้ายเราตอนหลังเนี่ยแซงเราขึ้นไป
ครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่แม้จะ หกสิบสอง ราย แต่ว่าตัวเลขสะสมตอนนี้ สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ รายด้วยกันนะคะ ส่วนไทยเราอยู่อันดับ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ แต่ที่น่าสนใจก็คือที่ภูฏานค่ะ
อืม
ภูฏานจริงๆแล้วเนี่ยองค์กษัตริย์จิกมี่เนี่ย เอ่อ มีรับสั่งให้ปิดประเทศคือปิดพรมแดนตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นไปพบนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่เข้าไปเที่ยวแล้วก็ติดเชื้อ
ครับ
จึงมีรับสั่งให้ปิดพรมแดนณขณะนั้น แล้วคนภูฏานก็ไม่ได้ออกไปไหนก็อยู่กันในประเทศ
ครับ
แต่ล่าสุดค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวนะคะ ว่าทางรัฐบาลภูฏานมีคำสั่งให้ล็อกดาวน์ที่เมืองทิมพู เพราะว่าไปพบหญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เดินทางกลับมาจากคูเวตปรากฏว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเอ่อเรื่องนี้เนี่ยไปดูที่ภูฏานนะคะ <coughs> ภูฏานเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ราย แม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อต่ำที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ ส่วนมาตรการปิดเมืองอย่างที่เล่าให้ฟังไป เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีคำสั่งว่าไม่ให้มีการเดินทางเข้าออกประเทศตั้งแต่มีนาคม เพราะว่าไปพบนักท่องเที่ยวติดเชื้อ แล้วก็กำหนดว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่จะเดินทางเข้าไปที่ภูฏานเนี่ยจะต้องมีการกักตัวเป็นเวลา สาม สัปดาห์ ก็คือมากกว่า สิบสี่ วันตามเวลาปกตินะคะ สำหรับมาตรการปิดเมืองอย่างที่เล่าให้ฟังมีสตรีชาวภูฏานวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลับมาจากคูเวตค่ะ แล้วก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากสถานกักตัวหลังจากที่ไปตรวจครั้งแรกแล้วพบว่าผลเป็นลบ แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งที่คลินิกแห่งหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผลเป็นบวก นั่นจึงนำมาสู่มาตรการล็อกดาวน์ถือว่าเอามาใช้เป็นครั้งแรกนะคะ ในการค้นหาแล้วก็แยกผู้ติดเชื้อทั้งหมด และจะได้ทำลายห่วงโซ่การแพร่เชื้อได้ทันที อันนี้เป็นถ้อยแถลงจากรัฐบาลของภูฏาน แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อปกป้องตัวเองและครอบครัวจากโรคนี้ เพราะอาจจะมีการแพร่กระจายของเชื้อซึ่งยังตรวจไม่พบนะคะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สถานศึกษาทุกแห่ง สถาบัน สำนักงานห้างร้านต่างๆ ถูกสั่งปิดชั่วคราว แล้วก็มีการเลื่อนวันสอบของนักศึกษาออกไปส่วนนักเรียนที่อยู่โรงเรียนประจำก็ต้องเก็บตัวอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วย เจ้าหน้าที่ระบุว่าความสำเร็จของภูฏานในการควบคุมการแพร่ระบาดเกิดจากมาตรการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศแต่เนิ่นๆ ทั้งมีการตรวจหาเชื้อแล้วก็สั่งปิดพรมแดน รวมถึงปิดท่าอากาศยานนานาชาติที่เมืองพาโรใกล้กับทิมพู โดยอนุญาตให้เฉพาะเที่ยวบินที่อพยพชาวภูฏานกลับประเทศลงจอดได้เท่านั้นน่ะนะคะ แน่นอนว่าพอปิดประเทศแล้วเนี่ยสิ่งที่กระทบตามมาก็คือรายได้ของประเทศ เพราะว่าภูฏานเป็นประเทศท่องเที่ยว
ครับ
ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับชาวภูฏานเฉลี่ยปีละประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา โดยปีที่แล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปเยือนภูฏานเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คนก็ต้องหยุดชะงักไปค่ะ
ครับ ไปดูที่นิวซีแลนด์กันบ้างนะครับ อย่างที่ทราบไม่มีผู้ติดเชื้อมา ร้อยสอง วัน แล้วอยู่ๆก็มีการพบผู้ติดเชื้อเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ไม่ได้เดินทางไปไหน ตอนนี้ก็เลยมีการเร่งตรวจสอบว่าติดเชื้อมาจากแห่งหนใดนะครับ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะติดเชื้อมาจากสินค้าที่นำเข้าไปภายในประเทศคล้ายๆกับกรณีที่เกิดขึ้นที่เมืองจีนก่อนหน้านี้นะครับ โดยเจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์เร่งตรวจสอบแหล่งที่มาของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หลังพบผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกในรอบกว่า สาม เดือนที่เมืองออกแลนด์นะครับ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าติดมากับอาหารแช่แข็งอีกแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีจาซิดาอาร์เดนของนิวซีแลนด์เนี่ยได้ประกาศคำสั่งล็อกดาวน์ระดับ สาม ที่ออกแลนด์ หลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ ราย เป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกัน ขณะที่อธิบดีกรมสุขภาพของนิวซีแลนด์ แอชลีย์ บลูมฟิลด์ก็บอกว่าเรากำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อปะติดปะต่อข้อมูลว่าครอบครัวนี้ติดเชื้อมาจากที่ไหน เบื้องต้นคาดว่าติดมากับสินค้านำเข้านะครับ มีการตรวจหาเชื้อไวรัสบนพื้นผิวห้องเย็นแห่งหนึ่ง ในเมืองออกแลนด์ ซึ่งชายในครอบครัวนี้ทำงานอยู่ เราทราบว่าเชื้อไวรัสนั้นสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นห้องเย็นได้นานพอสมควร ขณะที่กรรมการผู้จัดการบริษัทห้องเย็นนะครับ ริชาร์ด วิลนอลนั้น ก็ยืนยันกับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น บอกว่าชายผู้ติดเชื้อรายนี้ลาป่วยมาหลายวัน ทันทีที่ปรากฏว่าเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยผู้ร่วมงานคนอื่นๆก็ถูกส่งกลับบ้านเพื่อตรวจหาเชื้อทันที กรณีที่เกิดขึ้นที่นิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกับกรณีที่เกิดขึ้นที่เมืองจีนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ปะปนไปกับอาหารทะเลแช่แข็ง เบื้องต้นชาวเมืองออกแลนด์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนมีเวลาเตรียมตัวแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ทั้งเมืองจะสู่ภาวะล็อกดาวน์ระดับสาม ซึ่งประชาชนทุกคนต้องเก็บตัวอยู่แต่อยู่แต่ในบ้านเว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นนะครับ ขณะเดียวกันทางการนิวซีแลนด์ก็ยกระดับแจ้งเตือนระดับสองในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันศุกร์นี้ รายงานระบุด้วยว่าสมาชิกสองคนของครอบครัวผู้ติดเชื้อเคยไปเที่ยวที่เมืองโรโตรัว ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองออกแลนด์ไปทางใต้ประมาณ สาม ชั่วโมงรถยนต์ ในขณะที่เริ่มแสดงอาการป่วยแล้ว ส่วนสมาชิกคนที่สามก็ไปทำงานที่บริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง ทั้งที่เริ่มป่วยเช่นเดียวกัน ทางอธิบดีกรมสุขภาพของนิวซีแลนด์เนี่ยบอกว่าบุคคลทั้งสี่ที่สัมผัสใกล้ชิดกับครอบครัวนี้อาจกลายเป็นผู้ติดเชื้อ และยังมีคนอีกกว่า สองร้อย คนที่จัดอยู่ในกลุ่มผู้มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวนี้นะครับ หมายถึงบุคคล สี่ คนที่สัมผัสในระดับใกล้ชิดน่าจะมีโอกาสติดเชื้อสูง แล้วก็คนที่อยู่ในระดับใกล้ชิดถัดออกมาเนี่ย สองร้อย คนด้วยกันที่ตอนนี้เฝ้าระวังอยู่นะครับ นายกของนิวซีแลนด์มีการประกาศเลื่อนการยุบสภาออกไปเป็นเป็นวันจันทร์หน้า แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องเลื่อนวันเลือกตั้งทั่วไปจาก สิบสอง กันยายนออกไปอีกหรือไม่ และจะประกาศยืนยันให้ทราบอีกครั้งก่อนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าโรคอาจจะกลับมาอีกก็ได้ตราบใดก็ตามยังไม่มีวัคซีนนะคะ
ครับ
มาดูที่บ้านเรากันบ้างค่ะ เมื่อวานนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราเนี่ยพบผู้ติดเชื้อใหม่ ห้า ราย แต่ว่าก็อยู่ในสถานกักกันของรัฐ แล้วก็มีข่าวดีคือหายป่วยเพิ่มอีก หก รายนะคะ โดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้มีการแถลงชี้แจงเรื่องของสถานการณ์ในบ้านเรานะคะ ว่าพบผู้ติดเชื้อใหม่ ห้า รายค่ะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้าพักที่สถานกักกันที่ขออภัยสถานกักที่รัฐจัดให้ มีทั้ง Alternative State Quarantine แล้วก็ State Quarantine นะคะ จากสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ราย อินเดีย หนึ่ง ราย อียิปต์ สาม ราย แล้วก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายอีก หก รายด้วยกัน ตัวเลขผู้ป่วยสะสมล่าสุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบหก ราย เป็นผู้ป่วยที่พบที่ในสถานที่รัฐจัดให้ก็คือ สี่ร้อยสิบเก้า รายนะคะ รักษาหายรวมแล้ว สามพั หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย แล้วก็มีผู้ป่วยหายเพิ่มอย่างที่บอกไป หก ราย ตอนนี้มีคนที่รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ รายใหม่ที่ติดเชื้อเนี่ยที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นชายค่ะ สัญชาติอเมริกันวัย ห้าสิบ ปี มาถึงไทย ยี่สิบแปด กรกฎาคม แล้วก็ไปเข้าพักที่ Alternative State Quarantine แห่งหนึ่งในกทม ก็แปลว่าแบบนี้เนี่ยออกค่าใช้จ่ายเอง แต่ว่าเลือกไปพักเองนะคะก็กรณีคล้ายๆกับทหารอเมริกันที่เข้ามาฝึกนั่นแหละ
ครับ อืมอืม
ตรวจหาเชื้อครั้งที่สอง สิบ สิงหาคม ผลคือพบเชื้อแต่ไม่มีอาการค่ะ รายที่สองมาจากอินเดียนะคะ เป็นนักศึกษาชายไทยอายุ สิบแปด ปี เดินทางมาถึงไทย สามสิบ กรกฎาคม เที่ยวบินเดียวกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้าหนึ่งราย เข้าพัก State Quarantine ที่กทม ไปตรวจหาเชื้อครั้งที่สอง สิบ สิงหาคม พบเชื้อ เริ่มมีอาการเมื่อ สาม สิงหาคม ก็คือมีไข้ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ มีน้ำมูกแล้วก็เสมหะ ส่วนรายที่สามมาจากอียิปต์ค่ะ เป็นนักศึกษาทั้งหมดเลย เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเก้า ปี มาถึงไทย สามสิบ กรกฎาคม แล้วก็มาเที่ยวเดียวกับผู้ที่ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ หก ราย ไปพัก State Quarantine ที่ชลบุรี ตรวจหาเชื้อครั้งที่สอง ในวันที่ สิบ สิงหาคม พบเชื้อแต่ว่าทั้งหมดไม่มีอาการนะคะ อย่างไรก็ตามคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปของกรมควบคุมโรคให้สัมภาษณ์ว่าแม้ว่าเราจะไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อในประเทศมาระยะหนึ่ง แต่ว่าข่าวการระบาดระลอกใหม่ในหลายประเทศที่เคยควบคุมได้ดีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือนิวซีแลนด์ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนยังคงต้องเข้มงวดอยู่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ต้องกักตัวเพื่อจะตรวจหาเชื้อด้วย ขณะเดียวกันที่น่าเป็นห่วงก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาจะมีการผ่อนคลายมาตรการระยะต่างๆ ยิ่งมาตรการผ่อนคลายจริงๆควรจะต้องเข้มงวดเรื่องการปฏิบัติตน แต่คุณหมอโสพลบอกว่าตอนนี้เริ่มเห็นหลายสถานที่และกิจการหย่อนมาตรการป้องกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้ผู้ใช้บริการไปเบียดเสียดใกล้ชิดกัน ไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้ นอกจากนี้บางส่วนไม่ต้องบางส่วน ไม่ค่อยมีใครยิงแอปไทยชนะแล้วนะคุณโก้
ครับ <chuckles> อันนี้จริง
จริงๆ
อันนี้จริง
เซเว่นอีเลฟเว่นเมื่อก่อนที่เคยชมว่าแบบเข้มแข็งมาก
ครับ
ฉันหาป้ายที่สแกนไม่เจอคุณโก้
อืม
บาง บาง บางสาขาเนี่ยเขาก็เอาโปรโมชั่นอะมาบังไอ้ที่ยิงแอปพลิเคชันไทยชนะ
ครับ อา ครับ
แล้วจะให้ทำยังไง ต้อง ต้องช่วยกันทั้งคนทั้งร้านนะ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณหมอยังคงย้ำเตือนค่ะ สวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง อย่าไปอยู่ที่แออัดเป็นเวลานานๆ จะได้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อด้วย
ครับ อย่างไรก็ตามก็อย่างที่บอกไปว่านะครับ วันนี้ สิบสาม สิงหาคมเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบ ไม่ต้องมีการสลับวันเรียนอะไรอย่างไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ก็เป็นการทำงานของคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ชื่อยาวมากนะครับ ขณะนี้พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็เป็นประธาน ก็มีการส่งหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ระบุถึงหลังจากที่นายกให้ความเห็นชอบและอนุมัติให้มีการผ่อนคลายบังคับใช้กฎหมายสำหรับกิจกรรมที่ได้เปิดดำเนินการไปแล้วในห่วงที่ผ่านมาเพิ่มเติมหลักๆก็คือให้เปิดโรงเรียนสถาบันการศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆรวมไปถึงสถาบันกวดวิชา onsite ก็เขาจะล้อกับออนไลน์นะเขาก็เลยใช้คำนี้ว่า
ค่ะค่ะ
onsite ก็คือเปิดเรียนตามปกติไม่ต้องเรียนที่บ้านแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการจัดการแข่งขันกีฬาสามารถมีผู้ชมได้แล้วก็ให้ระบบขนส่งสาธารณะทั้งทางบกและก็ทางน้ำมีจำนวนผู้โดยสารได้เต็มอัตราความจุของพาหนะนั้นก็จะมีผลบังคับใช้วันนี้เป็นต้นไปและก็ยืนยันว่าทั้งสามเรื่องต้องเป็นไปตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดก็คือแล้วก็ขอความร่วมมือว่าต่อให้ไม่ต้องอะไรกันมากแล้วแต่ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามข่าวที่น่าสนใจอื่นๆกันค่ะ
ครับ